ก็แขง40ครับก็เป็นจุดที่รถติดอันหนึ่งจุดที่มีการทำรถไฟฟ้าแล้วก็มีการเอาพื้นที่ไปเยอะแต่ว่าจริงแล้วมันก็เลยหลักก็เป็นลำธารีเจ้าเคยไปมาแ้ท่านลองอธิบายหน่อยครับผมก็ทดลองคับคุมกับครับครับผมลองกับผมลองกับจราจรสอนอหัวหมานะครับในส่วนของช่วงเช้าเนี่ยครับรถที่มามาจากทางด้านทางด้านบินบุรีนะครับทางด้านนั้นนะครับแล้วก็ทางด้านสามแยกบางกะปิปริมาณรถจะค่อนข้างเยอะนะครับนี้เราก็ เราก็จะเปิดช่องทางพิเศษหนึ่งช่องทางนะครับสวนขาขาเข้าไปนะครับแล้วมีขาออกอีกช่องทางแต่ว่าก็ทําให้ระบายรถได้นะครับก็สามารถรับรถได้แล้วก็ตอนนี้เราเปิดสะพานข้ามข้ามสะพานยกกระดับขึ้นไปแล้วก็จะดีขึ้นครับนี่ปัญหาหลักคือพื้นที่มันแคบลงใช่ครับพื้นที่แคบล้วเราจัดจราจรครับผมถ้าท่านพยาโยธาก็ต้องดูเรื่องคือพื้นที่ผิวมั้งเนี้ยอันนี้คือได้ันที่สองเหมือนกัน ก็สองตุลาเหมือนกันสองตุลาได้เปิดได้หมดเลยคือตรงนี้ตรงนี้รับแจ้งจากทางด้านการช่างบ้านสิงหานะน่าจะเป็นไปลายสิงหาครับไปยอยคืนใช่ไหมครับผมอันนี้การทำอุโมงค์อันนี้เป็นเป็นนั่นเหรอเป็นอุโมงแค่นี้ไม่เป็นเป็นหลานี่หลานี่หลานีครับเขาต้องทำดีวอลมีท่อปลาอยู่ข้างในมีดักแบงค์งานไฟฟ้าที่อนาคตอาจจะสายฟ้าลงดินตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นโอเพนคลาดอยู่ดีโอเพนคัา เพราะว่ามีเกษตรท,ทั้งกลุ่นเงครับอ๋อคืต้องมีทำแปลแฝงวลงไปเพื่อรับดินลงไปลึกยี่สิบเมตรเลยนะน่าจะประมาณนะั้นลงไปลึกเลยสถานีระดับร้อยฟ้ามันอยู่ลงไปลบยี่สิบเมตรจะตึกประมาณหกชั้นอะ่ะโอ้อได้ดินนะนี่ต้องทําเป็นสถานีเลยเพราะทางมันแคบอะ่ะก็เลยต้องเหลือเบี่ยงคือไปสองกับสองแต่นี่คือไปสามเข้าเมืองออกเมืองนอกเมืองเดิมแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันฝืด ก็จะทำให้รถติดขาดช่วงเช้าปริมาณรถขาเข้าจะเยอะกว่าขาออกเราก็เลยต้องรีเวิร์สก่อนครับับดูหหอนนกแล้วย่างเลนรีเวิร์สนี่ปัญหาอุบัติเหตุนี่เยอะกว่าปกติไหมครับหรือว่าก<อ>็เป็นก็มีบ้างแต่ไม่ไม่เยอะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มามาชนนาบริเออร์ปรนะมาณนี้แล้วก็มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไค์สวนเลนมอเตอร์ไซค์สวนเลนกับรถชนบริเออร์ใช่ไหมคืออย่ายงนี้มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็จะเป็นแคบขึ้น นะครับก็อาจจะไม้เกิดเหตุได้บ้างครับและนี่คือขอบคุณความรู้แล้วก็ข้อมูลจากท่านงองของเรานะครับเออใครบอกสาหนูค่ะเฮ้ยขอบคุณนะครับไม่เอาเก็บไว้ทานเหรอมีไม่ค่ะโอ้ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะก็พี่ก็เอาสับปรดกลัวมาให้เออต่ปลาปางเนี่ยแล้วทำไงที่ไหนจ๊ะ อัตราี่แอดมินควรไม่ได้ครับแต่ขณะนี้สับปะรดกวนเป็นที่เรียบร้อยเอาบรรลุนบรรลุนบรรลุการละวันละวันโอเคครับขอบคุณนะครับไปไใหญ่เลยครับก็ขณะนี้เราอยู่กันบริเวณรามคำแข็ง40ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันจราจรการบริเวณนี้สักนิดหนึ่งครับต้องเข้าข้างในไหมครับให้ฝากไว้ได้ครับ อาจารย์คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันกินออกมามากเกินไปเกินความจำเป็นใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่คือห้องสร้างตามนี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นตัวก่อสร้างสถานีมันก็ต้องมีการเขาได้เป็นโอเว่นชาร์ที่สัตว์ตรงไปเลยมันต้องค่อยๆทยอยสร้างทีละครึ่งแล้วเลี่ยงไปาะว่ามันเป็นเรื่องความ ข้อจำกัดของการจราจรด้วยไงที่แต่ดีส้มเนี่ยมันอยู่บนถนนก็ทำให้ต้องค่อยๆตัดจราขึ้นนั่นจะนี้เข้าเห็นว่ามีคิวเขายามจะน้อยให้สองเลนไปกลับรตนี้ฝั่งนู้นสองแล้วก็รีเวิร์สกลับมาอันหนึ่งก็เป็นสามครับขาเข้าเมืองนะขาออกเขาหนึ่งแล้วยังค่อยๆทยอยไปได้ขาเข้ามานี่ดูน่าจะลำบากนิดนึงคคุณผู้ชมครับก็ เลือกดูเส้นทางก่อนออกไปทํางานให้ดีครับเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดียามเช้าเข้าสมาธิทุกท่านตอนนี้เมืองมันขยายไปนี้เยอะจะเห็นมุ้งว่าจัดสรรเนี่ยอยู่ทางด้านนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มีทางออกหลายทางก็อาจจะออกทางไอ้กรุงเทพพิชาตัดไปน้ำาีน้ำขึ้นนีนแล้วก็ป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 ้วก็ปนแล้วก็ปีนแลเวกือีนแล้วก็ปนแล้วก็ปนแล้วก็นแล้วก็ปี้พอดีก่อสร้าง็ปีนี้วล้วก็ปีนล้วกตปี เนี่ยนะครับที่ผมทำรีวิวขึ้นมาครับขากคขาออกมาหนึ่งกล้องครับงันรถจะไม่ผ่านรถที่ทั้งหมเนี่ยที่ลงมาจะไม่ผ่านลำตังไม่ช่แยกอตตรีใช่ครับี่สถานีข้าแยกอัตรีอยู่ใช่ครับนี่เดินอัตรีเลยเลยออกไปครับไปทางวัดศีบุญเรืองครับไปลงกับวัดศีบุญเรืองครับโอเคแล้วปกติเป็ติดอย่างงี้ไหมหรือไงตนที่ก็พอพลได้ไหมเนี่ยพอพลได้ครับประมาติดนค่อามก้า ต้องแน้งแต่ว่าต้องดูผิวผิวทาคือให้ดีเพราะว่าพอมันเกิดฝืดนิดนึงก็ติดยาวเลยแต่นั่คือพื้นที่ได้ก็น่าจะไปดีอยู่ดีนะครับเอาละครับคุณสุนทรและนี่คืออาจารย์ชาญมากับท่านรองทั้งการจราจรแล้วก็ขอนอ้วยขวางครับแล้วก็ได้ร right. no mm. ับความร่วมมือจากกรมโยธาด้วยนะครับก็ตัเสร็จก็น่าจะมีทางเลือกเหมือนกันนะทางเลือกใช่ครับ เรียกได้ว่าปัญหารจราจรต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายครับเพื่อแก้ไขปัญหาไม่สามารถทำได้แค่ตำรวจอย่างเดียวนะครับเราต้องช่วยกันทุกสคนมาเลยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลและนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในการทำงานวันนี้ครับมาเริมร่วมมือแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันแล้วก็ร่วมกันแก้ไขโอเคครับเอ้ยมันเดินไปไกลป่ะถึงุลเลอรไกลครับท่านไกลสีมุลเลอร์จากแยกรามศลีก็ไม่ far อ๋อใช่รับรามศรีที่แยกภาคพิษานจวมาดูกันอีกครั้งนะโอเคจะเดินไปไหมเดินไปไหวไหมเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินไปเรื่อยๆครับไปแยกลำสาลีครับที่เราเคยมากันเมื่อก่อนวันรับรองครับแล้วก็ได้ยินเสียงจากผู้รับหมาว่าเขาจะคืนให้สักนิดหนึงก่อนนะครับภายใน2อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าเขาคืนแล้วหรือยังครับเสียงอะไรครับเนี่ย แล้วพวกป่าท,ทำใหม่ไหมตรงนี้ใช่ครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับทราบข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเมื่อเย็นตอนเย็นจะมีรถติดมากกว่าตอนเช้านะครับเร็ททนที่ทไหนะไวัมราน,นอย่างนี้ ไม่รถเมล์ทีท่น้อยลงเหรอก็นี่คือบรรยากาศนะเช้านี้ครับบริเวณลำคิณแห่ง40ครับเอาเรื่องครับคุณผู้ชมครับและนี่คือป้ายรถเมล์แบบ DIY ครับคุณผู้ชมครับ เรเรียกว่าพี่ตื่นก็ตื่นตามมาทันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในขณะนี้รามคำแหง8ปดสิบห้าสลดหนึ่งครับขณะนี้เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆไปแยกลำสาลีครับ คนหรือทีมรักษาต่างๆนะครับอันนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับอาจาร้าเดี๋ยววันนี้คงต้องเดี๋ยวต้องทำทุกบาทใหม่นะสวัสดีครับไปไหนเจเนี่ยรถไปทำงานรถอะไรนะรถบรรทุกมารับเหรอก็ดีเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยพลังงานแห่งมิช่อ๋อดีเลยมีรถรับส่งด้วยแล้วคนเต็มเลยไหม้งเป็นรถตู้หรือเป็นรถเมล์รถตู้ครับยินดีครับไป้ยแถวนี้เหรอ ใส่ถางมัวิรต่นั่งมอเตอร์ไซค์ครับนั่งรถเมล์ครับอ๋อโอเคครับดีครับดีครับไปรถไปใส่ไม่ต้องกลัวสายสายไมวยว่าทาไป่กางอดโอเคครับดีนะับดีไครับดีนะครับดะไรบดีนะคนคีนะครับดรับดีครับดอับดีนครับดีนะคะไรันรี่ะครัครนะครับนัีนีนะ่ัไ่ะครนครับดีนครับนคับ ก็ประปารู้ป่ะเราลองรถนะครับก็ข้อทำข้อใหม่เนี่ยมันก็มันขุดสังอะไรทักอย่างนยให้ท่อเราใส่เนี่ย เครื่องใหม่หมดมั้งเครื่องเาพี่หนึ่งกระจายเอาใครเป็นโมดูลเขาเขาพูดให้เราแล้วก็รูปแบบก็เป็นรูปแบบรูปแบบแบบเอ่อใส่ใหม่การใส่เด็กขึ้นอะไรพวกนี้ก็มีหมดนะเด็กใหม่เนี่ยยังได้ทางท้าดียาวเลยฮะแล้วนี้อะไรครับเนี่ยเนี่ยก็ะจายสายไฟชั่วคราวมั้งแต่ผมไม่ได้ใช้ล่ะ พราะมันมีสายไฟแล้วแต่มันก็ต้องเอาออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เตรียมวางพื้นใหม่นะครับ เดี๋ยวเติมทางไกลเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเติมอะบิไลเซอร์สักนิดหนึ่งเดี๋ยวคนดูจะตรวจหัวนะครับทักครู่เดียวครับเดี๋ยวเติมตัวกันสั่นเข้าไป <c oughs> แต่แน่นอนครับทักทาแม่ทัดทุกคนครับ <c oughs> ดีครับไม่เดินบินบาทไปด้วย เ้ื่องทำใหม่บททางท้าแล้วเราจะที่เรสร็จกชานอีกไม่นานครับคุณผู้ชมรออีกสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมจะได้ทางเท้าที่สวยงามแล้วก็สะดวกขึ้นครับไอ้จุดนี้มันข้ามแยกรามศรีฮะกับข้ามแยกะะรามศรีน,นี่คือคือสะพานปกติครับโอเคแล้วน,นั่นคือการรีเวิร์สขึ้นครับตรงนี้จะมาเจอแนวก่อสร้างที่เห็นเสร็จนะครับจะเป็นแนวก่อสร้างหน้าลอยหน้าสิงนะครับก็เลยมีปัญหาทำให้รถจราจรักยังไงถังเลนอยู่แต่ว่าฝืนลงใช่ครับฝืนก็จะมีการก่อสร้าง พอลงมาปุ๊บกเ็เจอการก่อสร้างโอ้คุณผู้ชมครับทางเดินก็แคบนิดหนึ่งครับแล้วก็มีบันไดมีตัวบ้านที่สูงกว่าพหพูบทครับคุกท่าในใครเนี่ยรถเ,เลี้ยวให้รถเลี้ยวปก่อน สี่เย้าชายทำอะไรเนี่ยโอนสารทุกครับก<า>่อมเช้าครับมีใครไปใส่บาตรกันแล้วบ้างครับอย่าลืมหารายรับประทานส่วนตัวกันด้วยนะครับเกความรักและเป็นห่วงเสาเมสะกูนี้ก็ใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับเดินหัวแตกได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เราเป็นไงบ้างครับมีปมัญหาจุดไหนการจราจรแจ้งมานะครับเริ่มตื่นกันแล้วครับอโอเคเดิดลมได้ไหมนะได้ครับก็บคุณผู้ชมครับการจราจรขาขาออกมมไม่มีเลยแต่ขั้เข้าแน่นเอียดครับใช่ล้วก็ตามพิธานแต่ป้าเป็น่ทยมง,งาน อันนี้เดิมลำบากมากมากเลยใช่ครับแอดมินก็เจอรู้สึกว่าก็ลำบากสักนิดหน่อยครับ ดีย็นเช้าครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เรากำลังเดินไปที่แยกลำสาลีกันครับอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกัปปิแอดเวนเจอร์ไมเบาครับ าาเช้ครับื่นี่เป็นจุดที่มาจากหลายสายในชะ่ไหมมาจากสายบ้านสามมาจากสีนครินเข้าราดพร้าวมีจากสีนขลินข้างบนก็เป็นจุดที่มีจุดศูนย์กลางการจราจรฮนะและตัวนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ตัวกําเนิดจราจรเป็นแค่จุดผ่านครับเดี๋ยวเป็นทางชั่นเป็นทางทางแยกเป็นทางแยกก็ใช่เพอทางแยกมาเกิดเอโอโหสุดยอดเลยมีน้ำสระลงมาครับแล้วมีน้ำไหลข้างบน เรียกได้ว่าชุ่มแฉกัอะไรที่เด็กได้ว่าชุ่มแฉกันเลยทีเดียวเชียวครับอ่าที่พาตำรวจพาตั้งนี่อย่ามน่าดีนะน,น่ารักมีน้ำสาดในตรงนี้นะก็เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับครับ หลังจากทั้งหมครับพอรถขับมาก็นานสาดลงมาถึงคนที่เดินมาพูดบาทนครับคุณชู้ชมครับโอเคครับานที่ไหนาทอะไไง่ะใให้ไหมครับอ๋อดีน้อขึ้นเรือทำงานสะดวกไหมนะคนเยอะตอนนี้รขึ้นแค่เรือบาทเดียวไอยครับรู้ใช่ไหมยัง จะไม่ยืดเดี๋ยวจะพิษบาทหนึ่งจุดเขาบอกามันแพงขึ้นมากจานครับคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าเดินว่ายากแล้วกวานทำความสะอาดยากกว่าครับใช่ใช่ใช่เพราะมันม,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 มีปุกมะปราบเยอะนะปุณคนโอเคี่อยู่ที่แยกลำสาลีแล้วนะเอาละครับแยกลำสาลีครับที่เรามาก่อนวันที่จะได้การรับรองนะครับเยี่ตรงไหนเนี่ยตู้ทิชชู่ตู้ทางเลยก็ คือตรงนี้ลำบากนะผมว่าขนาดนี้วิแชร์ะไรมายากเลยเพราะช่วงก่อสร้างนะเรียกได้ว่าหมดหวังกันเลยทีเดียวเชียวครับกับวิแชร์แล้กวก็ทางเข้าก็จริงๆก็ถ้ามองในมุมศิละปะก็ดูเท่ดีนะครับแต่ว่ามองในมุมความปลอดภัยก็ไว้ก่อนเลยครับแต่ก็เปิดงานช่วงาวะ่ะตรงที่เป็นสถานีใหญ่นะใช่ครับแล้วมีสองสองสายรถรถไฟมาตัดกันตรงนี้ก็คือสายสีส้มกับสายสีเหลืองนะส,สีเหลือง,องไปไปสีนัทชารินไปลาดพร้า,ราว ไปแยกสารยาเลี้ยวไปรัชโยธินนะสีแดงสีจ้องก็คือใต้ดินผ่านกระแหงไปข้าวสามก้าไปข้าวสูตรมะคำถ้าอยู่ใต้ดินสีจ้องฝังตัวันออกฝังตันตกคือจากสูตรคำทะลุไปถึงแถวหลันหลวงเข้าไปในเมืองเลยนะครับแต่อันนนยจะไม่ได้ประมูลนะเข้าใจว่าเนี้เอ๊ะไม่แน่จะ,ะมูลและเดี๋ยวดูอีกทีจะไม่ได้นะอะครับก็เดี๋ยวบางข้อมูลก็ต้องรอการตรวจสอบอีกสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ เอาล้วครับจานครับเมื่อครั้งก่อนเขาบอกเขาจะคืนปืนนี้ให้สักทีครับพี่อยู่ไหนเนี่ยคนนี้ผู้ต้องฝ่ายรักษาความสะอาดที่นี่ครับอ๋อครับเป็นไงบ้างก็โอเคแต่ว่ามันมีปัญหาบ้างเวลาปิดถนนอ๋อมันจราจรดเขาเก็บขยะเขามีปัญหาแต่ว่าแก้ได้แก้ได้ผมทับมดเราช่วยละลางของเขาอ๋อต้องอ๋อต้องทำข้อพิจารครับแรถเข้าไม่ได้เป็นบางครั้งครับอ๋อโดีครับอยู่ไหนเนี่ยได้ทนายอยู่ในสายครับโอเคไหมก็ที่แท้คุณพี่ว่า ก็าบนโตครับแล้วนทวมครับน้ำไม่ย่นะอย่าครับเอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเปนเรียนไหนเนี่ยถ่ายรูปให้ไหมจ๊ะไม่ต้องไม่ไรจ้ะปอพรที่ไรไปยังไงรือเมียเหรอรอร้านยังเนี่ยร้านแล้เมียน้อยลงเหรอที่ไยไหนได้ไหม่มีโถ่ายได้ไหม นี่นาทีละก็จะ20นาที20นาทีละเหมือนกันหรือพี่น้องกนระคัเพื่อนค่ชั้นลายม2ใไ่เรกไห็ไม่ค่อยกลเลยไม่ไหวกมาเ้านอ่ไหนบ้านอ่ไหนครับบ้านดามอ๋อแล้วออกมาจากบ้านยังไงเนี่ยเดินมาเดินมาโอเคเราไม่มาหรือเบียบ้าไม่เสอดตังไหมเังไหมี่หรอพี่บัหรือไงก็ถ้าปสายีเดจะประมาณ10บา เด,เด็กเขเด็กขึ้นมาขาอ่ะไปยางเนี้ยคน,นี้มันไม่ใช่น,นี่ไปแลเมยมาเนี่ยฮะไปล้มม่อยู่ทางแยกเลยเหรอครัเบเขจเต็มเลยโอโ้โหเดินทางกคะจ่าย้ไมา่าม้่ใครก็ได้เ,เรียนนะเดินทางกัคยจ้า่าถ่ายไหมมา โอเคครับคุณผู้ชมครับก็แยกลำสาลีหรือแยกที่ขนานนามว่าแยกลำสาหัดนะครับคุณผู้ชมครับสาหัดจริงหรือไม่สามารถบอกกันเข้ามาได้ครับและลำสาหัดโอ้โหเรียกได้ว่ามีคนส่งข้อมูลมาให้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจประมาณนึงเลยครับตุ่นนี้เป็นไงไหมครับท่านลอง อย่างที่ท่านผู้ว่าเห็นนะครับว่าจะเป็นแนวก่อสร้างนะครับตรงนี้คือแยกลำศรีที่บอกว่าเสร็จนักอินนจริงๆแล้วเราเป็นแค่ตัวจ่ายรถไปเป็นตัวผ่านทางด้านลาดเท้าไปได้สินักขินไปได้นะทางด้านนี้ไปได้ทางจราจรเราก็จะหมุนไปตามหลอดตั้งไว้เขาโอคุนขึ้นลาด้าโหดหรือว่าไปทางสีนักขรินทางด้านงาล้ถเลยบก็จะอไหนถ้าฝนตกก็ยิ่งตรงนี้ก็ทำสะพานไว้นะเสรีไทย ไอ้ตัวไอบ้านหนึ่งใช่ให้เราเป็นอร่ี้ก็ด้านนี้ก็จะออกไปทางเสรีไทยน้ำมันมินนะครับนะครับจุดนี้ตัวก็จายกระจายรถหลายด้านเลยครับผมมาจากหลายตลงปัญหาคือเรื่องการสร้างถนนเลยใช่ครับโอเคต้องเร่งรัดแล้วนะครับผมดูคือมุ้นทีให้เร็วนะแล้วก็ทางคุณบาททางเท้าอ่ะมันโหสุดาพเรื่องแบบนี้ ต้องมีส่วนหนึ่งที่เราซ่อมแซมไปเรื่อยๆโอเคต้องซ่อมแซมด้วยนะครับคนคนเงียคนต้องเดินทางมาลายเงี้ยต้องให้แต่ดีขึ้นนะวันที่มาแล้วต้องตื่นลองลอาชัดเจนขึ้นเราทาสีบ่อยครับโอเคครับทำติดไฟให้ดีว่าคนต้องข้ามตรงเนี้ยใช้แล้วคาบย่าตรงเนี้ยดูทางข้ามใใหห้้คนพี่น้องครับโอเคปะผมว่ามีอะไรหมครับเราพร้อมจะคืนแล้วหรือเปล่าครับยี่ห้าพิธีลายไหมมีพื้นที่ว่างเปล่าด้านในถ่ายให้ไหมจ๊ะถ่ายรูปหนูรูป เราอยู่ไหนเนี่ยนางแคนถึงเาอ่าแล้วะจะไปไหนวันนี้ต้องไปส่งลูกค้าอ่าโอเคครับพร้อมครับเอาเซลฟี่พร้อมครับสามสองหนึ่งเริ่มไหยครับขอบคุณกระพร้าวกระสุนส่งลูกยังลูกอยู่ไหนนะรถมาเลยเรารีบไปเดี๋ยวจะส่งลูกไม่ทันลูกอยากจะบอกว่านางแคนของสองอ๋อครับหรือใหใจว่าจะมีทางแบบจักรยานที่ที่แบบจะไปไหนจากท่ารถก๊ก ขอไม่ดึไม่ดไมได้ครับอครับเาลดีกว่าพี่ลดีว่าไม่ได้คนเดิน่าว้ี่าผมว่าตรงเวทตงีไดเรับดรพีอไดไัออได้ได้ไดปี่ยนงาาได้ไหมพุ่บาได้จะระ้างอัตายางแยกอ่ะได้ค่เดี๋ยวเราดูให้รงสโอเค ขอบคุณนะครับขอใคยนะครับเอาละครับแยกลำสาลีแยกลำสาหัสอีกวันที่25มิถุนายนนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันครับก็ดูแล้วก็เขาน่าจะใกล้ที่จะคืนให้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อทยอยเปิดเปิดการจราจรครับ ท่านดีเหมือนที่เราไปดูมื่อก่อนเลยแล้วไมมีคนไปเยี่ยมคนที่ไม่ห้ามปากเลยห้ามปากอาจจะเขาขยายได้เรื่อยเลยชิดบ้านมากจ้ะแล้วนะครับทุกท่านก็สวัสดียามเช้าครับและเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่ของสื่อมวลชนนะครับที่จะสัมภาษณ์อาจารย์ชาติสิทธิพันธ์และบรรยากาศเช้านี้ก็เป็นไปด้วยประการนี้ หากวันนี้มีข้อิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับและเดี๋ยวเราจะจากลากันโดยบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ชาตินะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นการยืนมาช็อตให้กับอาจารย์ชาติเตรียมสัมภาษณ์กับสื่อครับเรียกได้ว่าวันนี้ข้อมูลก็สนุกสนานครบถ้วนและได้ความรู้กันไปครับอาจารย์ครับตรงครับนี่แหละครับนี่ครับโอเคครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับในช่วงบ่ายบ่ายๆนะครับ ก็ผู้ชมหากมีข้อสงสัยหรือต้องการความรู้หรือละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวแอดมินจะอ่านแล้วก็คอยบอกอาจารทชาตินะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปพบกันช่วงบ่ายครับงั้นเดี๋ยวเรามาฟังกานราสัมภาษณ์กันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเหงาีนี่ดูการจราจเส้นละแะครับซึ่งก็ ก่อสร้าง้วแต่ยี่ห้ออยู่ก็มีการติดขัดเยอะเลยว่า้อตัวฐานระดับสานกำแพงตื้นเกินอะตื้นเกนนะให้คนต้องลองลงมาขับขึ่นลาบตลอดก็เสียการตอนขับรถไปสองเลนวันนี้ก็ได้เล่งรัดให้ทดลองวิ่งลงการก่อสร้างก็วันที่วันนี้คือได้เปิดล้ดเื่นกี่น่าต่นก็ขึ้นจากบริเวณใกล้ใกล้เลยแยกหลังตลิ่หน่อยก็สามารถขึ้นทางระดับฐานแพงว่งข้าเหได้แล้วก็ไปลงตรงก่อนาการที่ว่าจะช่วย แบ่อา,า,าจจได้เป็น่ด้วยอ่ให้เ็เนไหมดเแล้วครับคุณผูคัก็เป็นข้อมูลที่พูดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในช่วงบ่ายครับ